สวัสดีค่ะ เพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ หลังจากพี่อ้อหายไปสองอาทิตย์ เพราะว่าเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีเนอะอ่ะวันนี้หายดีแล้วสามารถมารีวิวรถสวยๆให้เพื่อนๆชมได้แล้วนะคะ ก็วันนี้ขอนำเสนอนะคะ เพราะว่าพี่อ้อคิดว่าใกล้ปีใหม่แล้ว แล้วก็หลายๆครอบครัวเนี่ย ถ้าเขาหารถเนี่ยเขาอยากจะนั่งกันไปเป็นเที่ยวไปเที่ยวเป็นครอบครัวนะก็รถ พี พี วี ตอนเนี้ยละที่ราคาไม่สูง พี่อ้อก็เลยแบบมองที่คันนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะคะ สองจุดห้า จี ที four wheel drive นะคะ คันนี้พิเศษที่ว่าเป็น four wheel drive ด้วยขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วก็เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ฟังก์ชันจัดเต็มมากนะคะ คันนี้เป็นปี สิบสี่ นะคะ จด สองพันสิบห้า นะคะ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า ก็คือจะเป็นโฉม Minor Change สุดท้ายของหน้าพนมนี่แล้วนะคะ เขาเรียกว่าหน้าพนมเนอะอันเนี้ย ตามนี้นะคะ ก็คือพูดง่ายๆมันจะเหมือนแบบมือไหว้อะตรงนี้นะคะอ่ะให้ดูความสวยงามคันนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ สภาพพี่อ้อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ แล้วก็เป็นรถที่เข้าศูนย์ตลอดนะคะ เช็คได้เลย เพราะว่า book service มาในเล่มนะคะ เช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะคะ มั่นใจคุณภาพ มั่นใจโครงสร้าง มั่นใจเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ ระบบเกียร์ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีอยู่นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยฟังก์ชันของตัวรถนะคะ ให้ดูภายนอกก่อนนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมไฟนี่นะคะเป็น เนี่ยสีมันเอาจะเพี้ยนๆนิดนึงนะคะ ท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยเพราะติดสีสแลนด้านบนเป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่าโคมไฟนะคะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็โคมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟสูงหรือไฟเลี้ยวก็ถูก built-in ในโคมเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็อันนี้มาพร้อมฟังก์ชันไอ้ไอ้เนี่ยน้ำฝนฉีดกระจกด้วยนะคะ สังเกตได้มันจะมีตรงนี้เนาะแล้วก็ ไฟตัดหมอกนะคะของแท้ศูนย์เลยนะคะ เป็นสภาพแบบนี้นะคะ เนื่องจากเป็นตัวท็อปเนื้อฟังก์ชันอะไรต่างๆ นานาก็จะจัดเต็มนะคะ ก็คือซุ้มล้อบันไดข้างนะคะ รถ พี พี วี แน่นอนควรจะมีบันไดข้างนะคะ ไม่งั้นจะเกิดความลำบากในการขึ้นรถนะคะ แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ โคมโคมเขาเรียกว่ากระจกมองข้างก็มีโคมไฟเลี้ยวมาให้เสร็จสรรพนะคะ กันสาด เอ่อ rack หลังคาแท้จากศูนย์นะคะ แล้วก็มือจับโครเมียมแข็งแรงทนทานนะคะ โอเค สีน้ำตาลเป็นสีที่ค่อนข้าง unique นะ สวย มันจะให้ความควันเทาบุหรี่ก็ไม่เชิง แล้วก็มันดูไม่เบื่อ แล้วก็ไม่เก่าง่ายด้วยนะคะ ฝุ่นเฟินจับก็ไม่เห็น ชัดเจนนะ ไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนอะมาท้ายกันเลยค่ะ ท้ายก็คือตัวอักษรอะไรใด ๆ ก็คือของโรงงานเดิมหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Mitsubishi Sign นะ All Wheel Control นะคะ ก็คือขับเคลื่อน ทั้งหมดล้อทั้งหมดก็คือ สี่ ล้อนะคะ แล้วก็เออเขาเรียกว่า Pajero Sport เนอะอ่ะพี่บอยกลับย้อนกลับไปให้เออลูกค้าดูโครงสร้าง ภายในซุ้มล้อเนี่ย คันนี้เราเอาไปพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยนะ ซุ้มล้อเนี่ยค่อนข้างอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะคะ เลขแชสซีชัดเจนเลยดูตรงนี้ได้เลยค่ะ เลขแชสซีชัดนะ เห็นไหมพี่บอยเห็นไหมแชสซีเนี่ย อยู่แถวๆเนี้ย ก็ถ้าใครอยากมันมันเห็นแน่นอนใช่ คมชัดชัดเจนไม่มีไม่มีผ่านน้ำเค็มไม่มีสนิมนะอ่ะค่อนข้างอยู่ใน โครงสร้าง body ที่สวยงามนะคะเอ่อซุ้มล้อนี่สะอาดสะอ้านนะคะ สวยงามชัดเจนเนอะก็ใครอยากดูตัวจริงก็มาดูได้หรือให้ถ่ายคลิป specific หมายถึงเจาะจงลงไปเลยก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ อ่ะอันนี้ก็เป็นภายนอกเนอะภายนอก ลืมบอกไปล้อมาพร้อมล้อขอบ สิบหก อันนี้เป็นล้อขอบ สิบหก นะคะ ยี่ห้อ Bridgestone นะคะ โอเคดุดัน เป็นล้อแบบเขาเรียกว่าล้อแต่งเนื้อแม็กแต่งมาก็ทำให้รถดูมีความเท่ cool ขึ้นมาอีกนะคะ สวยงามเลยคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันภายในกันค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันต่อที่ฟังก์ชันภายในแล้วก็ห้องผู้โดยสารภายในนะคะ แน่นอนด้วยคันนี้เป็นตัวท็อปเนอะก็ดูได้ที่ ตัวพวงมาลัยเลยนะคะ เป็นฟังก์ชันพวงมาลัยซ้ายขวานะ มี paddle shift ก็คือเร่งความเร็วลดความเร็วนะคะ แล้วก็การตกแต่งภายในเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะคะ เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าเลยค่ะ ก็จะให้ความแบบไม่ต้องแบบโยกเบาะที่กึกหงายไม่มีนะคะ ปรับไฟฟ้าค่อยๆ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอ่ะมาดูอ้อชอบแผงประตูมากเลยอะแผงประตูมีความตกแต่งเป็นสปอร์ตนะ แอบมีความแบบหนังหนังสีเทาเนอะแล้วก็ตัดดำ เป็นพลาสติกด้านบน แต่ว่ามีลูกเล่นแอบเป็นลาย Kevlar นะ เป็นลาย Kevlar แบบตกแต่งให้ดูแบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ขับขี่รู้สึกมีความแบบเออรถมันสวยๆ cool ๆอ่ะออกแนวสปอร์ตขับขี่สนุกเนาะเพราะว่าคันนี้มันเป็นทรง Pajero Sport สองจุดห้า จี ที อยู่แล้วนะคะ โอเค ก็ เรามาดูกันต่อที่ตัวเกียร์เนอะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันเกียร์แบบนี้เลยออโต้แล้วก็มีความขับสี่ก็คือจะมีเกียร์ตัวเนี้ยไว้ตบเวลาเราแบบ ขึ้นทางชันลงหล่มอะไรอย่างนี้ได้ อันเนี้ยแรงดีเลยแหละนะคะใช้ได้อ่ะเดี๋ยวเราแล้วก็ แน่นอน คันนี้ด้วยความเป็นตัวท็อปเนอะมันก็จะมาพร้อมกับฟังก์ชันเขาเรียกว่าอะไรอะ Navigator แล้วก็ดู ดี วี ดี ดูอะไรได้นะคะ กดตรงนี้ Open ใส่แผ่นเข้าไปเอา Open Open สิ มันจะมี Open อ่ะเอาเอ่อเอา disc ออกอ่านี่ แต่ในในนี้ไม่มี disc นะเพิ่งเอาออกไปนะคะ ถ้ามันมี disc ตะเกียบมันจะผุยออกมาใช้คำว่าผุย <laughs> นะคะ แต่อันนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรทำให้คุณผู้ชมดูเฉยๆนะอ่ะฟังก์ชันใช้งานได้ดีนะคะ จอตรงนี้ก็ใช้งานได้ดีเช่นเดียวกันสำหรับคนที่นั่งแถวสองหรือแถวสามใดๆก็แล้วแต่นะคะ โอเค ส่วน นั่นแหละด้วยความเป็นตัวท็อปอ่ะมันก็จะมีฟังก์ชันใดๆ เรื่อง Air Auto Air Digital เนี่ยมีครบพร้อมอยู่แล้วนะคะเออมาพร้อมแล้วก็เนี่ยเป็นกระจกสองข้างก็จะมี ไอเขาเรียกว่าแผงม่านบังแดดนะก็จะมีกระจกสองข้างเลยสำหรับตัวท็อปนะคะ มี ช่องใส่แว่นนะคะ เวลาเดินทางแบบ ขับรถทางไกลก็ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยสะดวกสบายดีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ อ่า เรามาเปิดเปิดฝากระโปรงเลยค่ะ เห็นไหมอันนี้เรียวมาก สตาร์ทให้เห็นเลยว่าชึ่งเดียวติด แต่เปิดไม่ได้ อ่ะ โอเค อ่ะ โอเค อันนี้นะคะไม่มีเตรียมไม่มีอะไรใดๆนะ ดูได้เลยว่า ห้องเครื่องอยู่ในสภาพสวยงามสมบูรณ์นะคะ เนี่ยสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์โรงงานเนี่ยอยู่พร้อมครบนะคะน็อตไม่มีกระดิกขยับเลย ไม่มีรอยขันเลย เพื่อนๆดูได้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย เม็ดองเม็ดอากลมสวยงามดิก กิ๊ก นะคะ แล้วเสียงเครื่องเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเสียงเครื่องแบบ มันจะมันจะมีความดังนิดนึง เพราะว่ามันเป็น โฟร์ wheel เนาะมันก็จะเป็นลักษณะธรรมดาของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าดูห้องเครื่องได้เลยค่ะ ตัวเครื่องไม่สั่นเลย นะ marker โรงงานสีอยู่ครบ สติกเกอร์อยู่ครบ ทุกอย่าง ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบสี่ อายุรถประมาณ เก้า ปี แล้วก็ราคาไม่แรงเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองนะคะ ถ้าเครดิตดี สามารถผ่อนได้ฟรีดาวน์เลยนะคะ ผ่อนอยู่เดือนตกละประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง เพื่อนๆเรียกมาจับมาจองกันไป คือจริงๆคันนี้ถูกใจหลายคนมากเลยนะ แต่พี่อ้อยังไม่มีเวลามารีวิวไง อันนี้แบบพอรถแบบ หายป่งหายป่วยเนี่ยก็มารีวิวให้ชมกัน เหมาะที่จะเอาไปค่ะเป็น พี พี วี ที่ สภาพดีตัวท็อปราคาผ่อนไม่แรงนะคะ โอเค ยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะที่ ชอบใจนะคะ แล้วก็หากใครสนใจคันนี้ต้องการจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะ โทรมาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ ห้า ห้า หก ห้า นะคะ ย้ำ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ ห้า ห้า หก ห้า จองจัดจบเพียง หนึ่งร้อย บาท มีบริการประสานงานเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ หรือ add ไลน์มาคุยกันค่ะ at sign Pipatcar บ้านนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเป็น คิว อาร์ code ไว้ให้นะคะ หรือเป็น ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้หลังคลิปค่ะ โอเค วันนี้ พอแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะยาวไป ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ